สวัสดีค่ะทุกคนเราก็จะมาเปิดไพ่เช่นเคยนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่า ไพ่จะบอกอะไรกับคุณนะ ไพ่กำลังจะบอกว่า it will work out soon 3 วันกับ 3 สัปดาห์ในตรงนี้นะคะ หรือบุคคลที่ มีเลข 3เนาะ เขากำลังจะมาบอกกับคุณว่า นะคะในตรงนี้เนาะ เพราะจากหน้าไพ่ในตรงนี้ที่เราเห็นในตรงนี้นะคะ เป็นเหมือนกับเป็นรูปลมไหม ในตรงนี้เนาะเหมือนเป็นสัญญาณลมเนาะก็คือเขาบอกว่า it will work out soon นะคะ work out soon ในอีก 3 วันในตรงนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเรียบร้อยก็จะลงตัวนะคะ ก็จะเป็นที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่าไว้ใจเหรอ เป็นลักษณะที่เหมือนกับ เป็นที่น่าวางใจ พึงพอใจ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเรียบร้อย งานที่คุณกำลังทำที่คุณนั้นหวังว่ามันจะบรรลุในตรงนี้มันจะกำลังบรรลุใน 3 วันนี้ หรือใน 3 สัปดาห์นี้ ในบางเคสในบางกรณีอาจจะ 3 วัน บางเคสในบางกรณีอาจจะ 3 สัปดาห์นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าใน 3 วัน 3 สัปดาห์ในตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นคาดหวัง หรือตั้งเป้าหมายเอาไว้ในตรงนี้ คุณจะผ่าน คุณจะบรรลุ คุณจะเรียบร้อย ทุกอย่างจะ เขาเรียกว่าอะไรจะเคลียร์เนาะ เป็นลักษณะที่เหมือนกับจะดีขึ้นจะสำเร็จนั่นเองเนี่ยจะ success นั่นเองนะ แล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่อันนี้จะบอกอะไร สิ่งที่จะสำเร็จแล้วก็ success แล้วก็จะเป็นไปในทิศทางที่เรียบร้อยใน 3 วัน 3 สัปดาห์ในตรงนี้จะเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ อันดับแรกเลยที่เรามองเห็นในตรงนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ ที่คุณเคลียร์กันไม่ได้ คุณจะเคลียร์กันได้ คุณไม่ลงตัวกัน คุณจะลงตัว สิ่งใดที่ขัดข้องเคืองใจหรือ เหมือนกับ ไปต่อกันไม่ได้ ดูเหมือนกับจะไปต่อไม่ได้ในตรงนี้นะ จะเป็นไปได้ สิ่งที่คุณนั้นคาดหวังว่าจะให้เขานั้นกลับคืน โอเค เขาจะมีโอกาสที่จะกลับคืนคุณ แล้วก็มีโอกาสที่เขานั้นจะหวนกลับคืนมา ถ้าคุณคาดหวังอะไรภายใน 3 วัน 3 สัปดาห์ในตรงนี้ คุณจะสมหวังนะคะ ในตรงนี้เนาะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ เพราะเราตั้งใจที่อยากจะเปิดขึ้นมา 5 ใบ เพราะฉะนั้นแล้วขาดอีก 4 ใบนะคะ ขาดอีก 4ใบหนึ่งนะในตรงนี้เนาะ โอเคนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นั่นแหละ ความรู้สึกที่เรานั้นมีให้ต่อเขา แล้วก็การงานนะ ที่เราเห็นอยู่ในตรงนี้ก็คือจะเป็นในรูปลักษณ์ของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ในตรงนี้อาจจะเป็นในรูปแบบของคนรักนะคะ ในรูปแบบของคนรัก ความสัมพันธ์ที่เป็นเชิงชู้สาวในตรงนี้เกิดขึ้นได้ หรือในความสัมพันธ์ในการที่เหมือนกับ เราจะต้องมีความเขาเรียกว่ากัลยาณมิตร มีความ เป็นกันเองในเรื่องของสายงานในตรงนี้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ที่เรามองเห็นนั่นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีหน้าไพ่นี้ก็กำลังจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะ ลงตัวจะเป็นไปในทิศทางที่เรียบร้อย จะเป็นไปในทิศทางที่คุณนั้นต้องการเป็นไปตามดั่งที่คุณนั้น ปรารถนานะคะก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวทุกอย่างจะเรียบร้อยเอง ทุกอย่างจะลงตัวทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น นะคะจะราบรื่นมากยิ่งขึ้น และไพ่ตรงนี้ก็บอกว่าทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก นี่ความรู้สึกความสัมพันธ์ การงานในตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ตาม จากที่คุณนั้นมีความรู้สึกที่เหมือนกับเข้ากับคนในสายงานไม่ได้ เข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้คุณจะเข้ากันได้ สิ่งที่เคลียร์ไม่ได้ ติดติดขัดขัดอยู่ในตรงนี้จะราบรื่นและจะเรียบร้อยใน3วันใน3สัปดาห์นี้ แล้วก็ในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่เคลียร์กันไม่ได้จะเคลียร์กันได้นะคะในรูปแบบของลักษณะของความรักความสัมพันธ์นะคะอะไรที่ติดขัดอยู่อะไรที่ มองเห็นถึงการที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ในตรงนี้มันจะเป็นไปได้ภายใน3วัน3สัปดาห์นะประมาณนี้นะคะเพราะว่าในความสัมพันธ์ในความรักความสัมพันธ์ก็จะดียิ่งขึ้น คิดวางแผนการใดก็จะสุขสมหวังจะได้ดั่งปรารถนา จะมีความต้องการอะไรในตรงนี้นะคะคุณจะได้และความมั่นคงก็จะก่อเกิดขึ้นกับคุณความสำเร็จกำลังจะมาถึงในตรงนี้นะคะส่วนการงานที่คุณนั้นมองว่าโปรเจกต์นี้เขาจะเลือกไหมเขาจะเลือกนะคะ แล้วถ้าหากคุณนั้นคิดว่าจะประสบความสำเร็จไหมแน่นอนนะคะประสบความสำเร็จแน่นอนภายใน3วัน3สัปดาห์ตามหน้าไพ่นี้เลยนะคะจงน้อมรับพลังงานดีๆพลังงานบวกๆแบบนี้เอาไว้นะคะและเราไปต่อกันในคลิปต่อไปในหัวข้อที่ว่าคุณควรที่จะระวังอะไรนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะทำคลิปต่อไปขึ้นมาได้เลยนะคะรอชมคลิปต่อไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะMAHISANANT Channel ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเราสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ